ใช้ปืน สำหรับที่ใช้กับตัว PU Sealant ในรูปแบบไส้กรอก นี่ก็ปืน PU Sealant ถอดจุกออก ถอดออก หมุนกระบอกออก แล้วเราก็ กด ก็ดึง วางไว้ เอา PU Sealant ใส่ในกระบอก ปิดฝาไว้ แล้วก็หมุน หมุนให้แน่น การใช้งานก็ฉีด กด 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 กดไปเรื่อยๆจนหมด เสร็จแล้วก็ถอด ถอดเอาเปลือกทิ้งอ่ะ หมด ใช้ให้หมด ยิงให้หมด
นะบอกด้วยว่า ถ้าไม่หมดมันจะแห้งเหรอ
ใช้งานให้หมดในแต่ละครั้ง ให้หมดหลอดเลยเพราะว่ามันเก็บไว้ได้ไม่ได้
โอเคค่ะ